สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักประจำเดือนมีนาคมกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเปิดออกเป็น สาม part เช่นเดิมนะคะ จะเป็น part ของคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คู่รักที่มีประเด็นและมีปัญหานะคะ ก็สำหรับ birth chart มีแปะไว้ให้คุณในใต้คลิปวิดีโอแล้วค่ะ คุณสามารถที่จะไปเช็คกันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเมย์พูดเร็วจนเกินไป หรือว่าช้าจนเกินไป คุณสามารถที่จะปรับความเร็วนะคะ ที่ฟันเฟืองของ YouTube ได้เลยนะคะ ปรับช้าปรับเร็วตามใจของคุณได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดดวงความรักของคุณประจำเดือนมีนาคมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดดวงของชาวราศีพิจิกคนโสดกันก่อนเลยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าในเดือนมีนาคมนี้จะมีใครเข้ามาสู่ชีวิตของชาวราศีพิจิกไหม โอ้โห ชาวราศีพิจิก การเริ่มต้นใหม่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณค่ะ คุณจะได้พบเจอกับคนที่เขาโปรไฟล์ดี หน้าตาดี และเมย์มองว่าการรอคอยของคุณมันสิ้นสุดลงแล้วนะคะ ต่อจากนี้ไปคุณจะไม่ต้องรออีกแล้วนะ ความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่เราจะเจอความรักสักทีอะ เมย์มองว่าเดี๋ยวโชคชะตานะคะ จะนำพาคนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ คนคนนี้เป็นคนที่พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปอย่างรวดเร็วนะคะ เร็วจนคุณรู้สึกตกใจเลยอะ เมย์ว่าคนคนนี้เขามาพร้อมกับความรัก พร้อมที่จะมอบความรักให้กับคุณนะคะ อยู่ที่ชาวราศีพิจิกเลยค่ะว่าคุณจะเปิดโอกาสให้กับเขาไหม แต่เมย์ว่าเขาจะพยายามพิชิตใจคุณให้ได้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือว่าคุณนั่นแหละที่มีอายุน้อยกว่าเขา แต่ตามหน้าไพ่เลยก็คือที่โดดเด่น คุณกับเขาน่าจะมีในเรื่องของอายุที่แตกต่างกัน คนคนนี้เป็นคนที่ดูใจร้อนนะ เป็นคนที่แบบทำอะไรรวดเร็ว อยากได้อะไรต้องได้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบการรอคอยค่ะ คุณจะสัมผัสได้เลยว่าครั้งแรกที่คุณเจอกับคนคนนี้เขาดูต่อสู้เพื่อคุณและเขามาก ต้องการให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะค่ะ มันประสบความสำเร็จมากๆเลยอะค่ะ มันเร็วจนคุณรู้สึกตกใจ ชาวราศีพิจิก มันเร็วจนคุณรู้สึกมีคำถามว่าเขาจริงจังกับเราจริงๆไหม ทำไมเขาดูรีบจังเลย ทำไมเขาดูเข้าหาเราแบบรวดเร็วจังเลย ไม่ให้เราคิด ไม่ให้เราแบบมีเวลาศึกษาดูใจกันสักหน่อยหรอ แบบนี้ค่ะ ไม่รู้สึกว่าคนคนนี้เขาดูแบบ พัฒนาความสัมพันธ์เร็วจริงๆนะ จนชาวราศีพิจิกคุณรู้สึกว่าแบบคุณไม่มั่นใจเลยในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ คุณอาจจะแบบปิดกั้นโอกาสให้กับคนคนนี้ด้วยอะถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาเร็วจนเกินไปหรือว่าเขาล้ำเส้นคุณมากจนเกินไป ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความรักเมย์มองว่าในเดือนนี้จะมีคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขาแล้วกันเนาะในเรื่องของอายุอะค่ะที่แบบมันแตกต่างกันจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ จนทำให้คุณรู้สึกตกใจกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนมีนาคมนี้นะ ไม่ว่าถ้าคุณตัดเขาทิ้งอะเขาจะรู้สึกแย่มาก ถ้าคุณปฏิเสธความรักของเขาอะเขาจะรู้สึกเฟลมากๆเลยอะเขาจะรู้สึกผิดหวัง เขาจะรู้สึกเสียใจ เขาจะรู้สึกว่าทำไมอะเขาก็พยายามจริงจังนะ เขาก็พยายามที่จะรักษาคุณไว้ในชีวิต พยายามที่จะ มีคุณไว้ในชีวิตของเขา แล้วก็ทุ่มเทเพื่อคุณในหลาย ๆ อย่าง แต่ทำไมอะคุณดูเหมือนแบบไม่สนใจเขาหรือว่าปฏิเสธความรักของเขา ถ้าคุณปฏิเสธความรักของเขาอะค่ะ เขาจะแบบผิดหวังมาก แล้วก็จะรู้สึกเฟลมาก ๆ นะคะ ขอให้คำแนะนำให้กับคุณหน่อยค่ะ เนี่ยเขาจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบรวดเร็ว แล้วก็จะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์นี้เยอะมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกเมย์แนะนำให้คุณเปิดโอกาสให้โอกาสให้คนคนนี้ค่ะ เขาได้มอบความรักให้กับคุณ เขาได้แสดงความรักให้กับคุณ คุณอาจจะต้อง ให้เวลาคนคนนี้ได้พิสูจน์ตัวเอง อย่าเพิ่งรีบตัดเขาทิ้งค่ะ แล้วก็ในเรื่องของเสียงรอบข้างที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างเช่นเขาดูเด็กเกินไป เขาดูไม่จริงจังกับคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณอาจจะต้องแบบ หยุดฟังสักนิดหนึ่ง แล้วก็ ให้เวลาพิสูจน์ตัวคนคนนี้ ในเมื่อความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา คุณอาจจะต้องฟังเสียงหัวใจของคุณและเขา รวมถึงการกระทำ รวมถึงสิ่งที่เขาพยายามทำเพื่อคุณด้วยนะคะ อย่าฟังแต่เสียงรอบข้างอย่างเดียว ให้ฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วก็ให้พิจารณาดูตัวของเขาด้วยนะคะ เมย์ว่าเขาจะพยายามทำเพื่อคุณอย่างมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก และเมย์รู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ ความรักครั้งนี้ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ คุณจะต้องให้โอกาสเขา แล้วก็เรียนรู้จากคนคนนี้ และไม่รีบตัดสินคนที่คุณเพิ่งจะรู้จักนะคะ คุณและเขามีแรงดึงดูดเข้าหากัน คนคนนี้มาจากแรงดึงดูดของคุณ เพราะฉะนั้นในเดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวเอง ในเดือนมีนาคมนี้แรงดึงดูดของคุณมันถูกเปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ ถ้าคุณอยากเจอกับความรักที่ดี คุณจะต้องเติมพลังงานบวก จินตนาการถึงคู่รักของคุณ จินตนาการถึงความรักที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณในเดือนมีนาคมนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นแม่เหล็กที่ดีให้กับตัวคุณเอง มันจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเต็มไปด้วยพลังงานลบหรือปัญหาในชีวิตค่ะ มันก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่ไม่ดีหรือว่าปัญหาให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ คุณอาจจะได้เจอกับคนที่คุณไม่ถูกใจก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเดือนนี้แรงดึงดูดของคุณมันค่อนข้างที่จะเยอะ มันค่อนข้างที่จะทำงานหนัก เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่อยากให้คุณเป็นแม่เหล็กที่ดีเพื่อที่จะเติมพลังงานบวกให้กับตัวเอง เติมพลังงานบวกให้กับแม่เหล็กของคุณ อย่าเติมพลังงานลบเข้าไปในแม่เหล็กของคุณนะคะ ในเดือนนี้นะเมย์ว่าแรงดึงดูดของคุณน่าจะทำงานหนักแล้วก็น่าจะดึงดูดมากเป็นพิเศษ ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยนะคะ ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ โห ราศีกรกฎค่ะ ราศีกุม แล้วก็ราศีธนู โอ้โห ชาวราศีพิจิกในเดือนนี้คุณแบบ เด่นธาตุไฟนะที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ไม่เป็นกำลังใจให้ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักค่ะเดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันต่อเลยนะคะ เรามาเปิดดวงความรักของชาวราศีพิจิกใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันต่อเลยนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณสามารถที่จะสลับกันได้ค่ะ ไม่จำเป็นตัวคุณนะคะ เพราะจะได้ง่ายดีนะ ดังนั้นคุณสามารถที่จะไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ของคุณได้เลยนะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักของคุณและเขา ความสัมพันธ์นี้อาจจะแบบจบกันไปแล้ว แล้วก็วนกลับมาใหม่นะคะ มีการให้โอกาสกัน ไม่ว่าคุณจะห่างกันด้วยเรื่องของเวลา หรือว่าห่างกันด้วยเรื่องของระยะทาง แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันได้ถูกวนกลับมาเจอกันใหม่ แล้วก็ทำให้คุณต้องอดทนในความสัมพันธ์นี้ใหม่นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันไม่ขยับเลย ไม่ว่ามันจะผ่านมานานแค่ไหนแล้ว ไม่ว่าจะรู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วนะคะ แล้วคำว่าไม่ขยับความสัมพันธ์เนี่ย มันเกิดขึ้นด้วยความตั้งใจด้วยนะ ตั้งใจที่จะไม่พัฒนาความสัมพันธ์ ตั้งใจที่จะ ไม่ขยับออกจาก friend zone นะคะ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์นี้มีการให้และได้รับที่มันไม่เท่าเทียม คุณอาจจะให้มากกว่าเขา เขาอาจจะให้น้อยกว่าคุณ แต่ไม่อยากจะบอกกับคุณนะคะว่าคนที่ให้ความรู้สึกมากกว่า คนนั้นจะรู้สึกมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเสมอนะคะ ด้วยความที่ เขาไม่ค่อยชัดเจนกับคุณหรือว่าเขาดูชิลมากในความสัมพันธ์มันเลยทำให้หลายครั้งคุณรู้สึกผิดหวัง ไม่ว่าคุณค่อนข้างที่จะ มองเห็นถึงเป้าหมายปลายทางในความสัมพันธ์นี้แล้วนะว่ามันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานานมากๆเลยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกได้นะว่าความสัมพันธ์นี้มันดูเหนื่อยมันดูยากจริงๆมันก็มีจุดหมายปลายทางนั่นแหละจริงๆมันก็มีเป้าหมายนั่นแหละแต่ทีนี้คือเป้าหมายของคุณมันค่อนข้างที่จะไกลสักนิดหนึ่งแล้วก็มันต้องใช้ความพยายามเยอะมากๆเลยนะคะคุณรู้สึกว่าคุณพยายามกับคนคนนี้เยอะมากๆเลยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณก็ไม่เคยพยายามเพื่อใครเยอะขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็การวนกลับมาของความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยจริงๆตอนแรกที่จบกันไปมันก็เหนื่อยอยู่แล้วนะกลับมาครั้งนี้มันก็เหนื่อยเหมือนเดิมหรือว่าอาจจะมากกว่าด้วยนะคะ ขอดูในเดือนมีนาคมนี้หน่อยค่ะ ขอดูในเดือนมีนาคมนี้หน่อยค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะเป็นอย่างไรนะ ไพ่ของการอดทนและรอคอย ไพ่ของการอดทนและรอคอย ใบแรกเลยนะคะ แม้ว่าเขาก็จะยังไม่ได้เปิดใจให้กับคุณขนาดนั้นนะ แต่อาจจะเป็นตัวคุณมากกว่าค่ะ ที่เริ่มรู้สึกว่าเราไม่โฟกัสที่เขามากเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะค่ะ ในเดือนนี้ไม่อยากให้คุณระวังการทะเลาะกับเขา ความเห็นไม่ตรงกัน คุณอาจจะถามเขาถึงสถานะความสัมพันธ์ อาจจะถามเขาถึงเป้าหมายในความสัมพันธ์นี้ว่าเราคิดเห็นเหมือนกันไหม เราคิดเหมือนกันไหม ใจเราตรงกันไหม ประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาอาจจะแบบไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนกับคุณ หรือว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอะ รู้สึกแบบเหนื่อยแล้วอะ แล้วก็อาจจะมีดราม่ากันเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ เพราะฉะนั้นแล้วไม่อยากให้คุณระวังในเรื่องของการมีดราม่า เพราะว่าการมีดราม่าในครั้งนี้ค่ะ มันส่งผลให้ตัวคุณตัดสินใจ move on นะ ชาวราศีพิจิก คุณเริ่มอยากที่จะกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็อยากที่จะกลับมามีความรักให้กับตัวเองอะค่ะ สนใจในเรื่องของตัวเอง แล้วก็อยากทำให้ตัวเองมีความสุข อันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะ ที่คุณรู้สึกว่าเราอยากมีความสุข เราอยากทำให้ตัวเองมีความสุขแบบนี้ค่ะ ในเดือนนี้คุณจะมีความคิดที่ว่าคนเราถ้าเป็นคู่กันแล้วอะ ยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องได้อยู่ด้วยกันประมาณนั้น คุณจะปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาค่ะ ในเดือนนี้มันมีเกณฑ์ที่คุณน่ะ คิดที่อยากจะไปต่อกับชีวิตของตัวเองแล้วนะ คุณอาจจะมีคำถามว่าแบบไปต่อหรือพอแค่นี้ดีมานานแล้วในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ แต่ว่าในเดือนนี้มันอาจจะพิเศษนิดนึงที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อาจจะมีดราม่าแล้วก็ทำให้คุณ move on ได้อะ คือต้องบอกว่าถ้าเขาไม่ใจร้ายกับคุณน่ะ คุณอาจจะ move on ได้ยากกว่านี้นะคะ สำหรับในเดือนนี้ก็ให้ระวังการมีปากเสียงกับเขาหรือว่าความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ ขอดูไพ่คำแนะนำให้กับคุณหน่อยค่ะ ในความสัมพันธ์นี้มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าคนทั้งคู่อะค่ะ ที่ไม่ได้ ถอดหน้ากากเข้าหากัน คือ คุณอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเอง ตัวเขาเองก็อาจจะยังไม่ได้แบบสารภาพรักกับคุณหรือว่าเปิดเผยความในใจที่มีให้กับคุณเนี่ยนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ถ้าชาวราศีพิจิกคุณ move on คุณจะได้พบเจอกับรักครั้งใหม่ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาจีบคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ ตัวคุณยังรู้สึกถึงอดีตของคุณอยู่เลยกับคนคนนี้ คุณยังติดค้างจากคนคนนี้อยู่เลยค่ะ มันเลยทำให้รักครั้งใหม่ที่เข้ามาเนี่ย จำเป็นที่คุณจะต้องลืมอดีต ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะไปต่อกับรักครั้งใหม่ เมย์มองว่าคนใหม่ๆเขาพร้อมที่จะเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะ คุณอาจจะได้เจอกับความรักใหม่ๆค่ะ ที่มาจากการขอพร ถ้าเกิดว่าคุณขอพรพระแม่ให้เจอกับความรักที่ดี หรือว่าคุณขอพรพระแม่ให้คุณได้พบเจอกับคู่ชีวิต แล้วถ้าคนเนี้ยเขาไม่ใช่แน่นอนว่าเขามีเหตุให้ต้องจากไปแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณไปขอพรเรื่องของความรักประมาณเนี้ยว่าแบบ ขอให้เจอกับความรักที่ดี หรือว่าเป็นการขอพรที่ไม่ได้เกี่ยวกับคนคนนี้อะค่ะ มันมีเหตุที่แบบ เขาอาจจะต้องออกไปจากชีวิตของคุณเพื่อที่จะให้รักครั้งใหม่ที่ดีกว่าได้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ เมื่อคุณขอพรในเรื่องของความรักครั้งใหม่แล้ว อย่าลืมที่จะลืมอดีตด้วยนะคะ มันเป็นเวลาของการแบบดีท็อกซ์จริงๆนะ มันเป็นเวลาของการที่คุณจะต้องแบบฮีลใจตัวเอง แล้วก็พยายามเอาสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะออกไปจากชีวิตของคุณ มันเป็นการที่คุณจะได้ทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ข้างหลัง เพื่อที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับวันข้างหน้าของคุณนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบคุณจะได้แบบทิ้งความ toxic ต่างๆ ออกจากหัวใจของคุณรวมถึงชีวิตของคุณนะคะ ทั้งทัศนคติของคุณแล้วก็อะไรที่แบบมัน toxic ที่เกี่ยวกับชีวิตของคุณนะคะ มันจะถูกดีดออกไปนะ มันจะถูกแบบขับเคลื่อนให้ออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่สิ่งต่างๆที่มันไม่ใช่ของของคุณ หรือว่าสิ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ใจอะค่ะ ออกไปจากชีวิตของคุณ มันเหมือนการผลัดเปลี่ยนของเวลา มันเหมือนกับ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ มันถึงเวลาแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะได้เดินออกจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือว่าเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณไม่มีความสุข รวมถึงความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นในใจของคุณมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะ มาถึงเวลาที่คุณจะได้เดินออกมาเพื่อที่จะเจอกับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็รวมถึงกับความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก ทีนี้ขอดูลัคนาราศีของเขารวมถึงคนใหม่ๆของคุณด้วยนะคะ ราศีมีน ราศีมังกร ราศีกุมค่ะ ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ราศีกรกฎ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับชาวราศีพิจิก ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนเมย์เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนมีคู่ที่มีประเด็นกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงให้กับชาวราศีพิจิกใน part ของคนมีคู่กันต่อเลยนะคะ ในส่วนของสถานการณ์ความรักของคุณและเขาสามารถที่จะสลับกันได้ค่ะ เมย์จะอ่านเป็นตัวคุณนะคะ ก็จะได้ง่ายดีเนาะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะนำไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ของคุณได้เลยนะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักของคุณและเขา เจ็บมาเลย เจ็บ พังในเรื่องของความรู้สึก โดนทำร้ายความรู้สึก รู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว มีก็เหมือนไม่มี เขาทำให้คุณรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวเดียวดาย ถูกทิ้งไว้ให้อยู่กับ ปัญหาเพียงลำพัง ถูกทิ้งไว้ให้ อยู่กับความรู้สึกพังๆที่เขาทำไว้อะนะคะ เอาจริงๆแล้ว หลายครั้งที่คุณเลือกที่จะให้อภัยเขา หลายครั้งที่คุณพยายามจะเข้าใจแล้วก็มั่นคง ซื่อสัตย์จริงจังจริงใจกับเขาอะในชีวิตของเขา คุณน่าจะเป็นคนที่ดีที่สุดคนหนึ่งในชีวิตของเขาแล้วอะ แต่เขาก็เลือกที่จะไม่รักษาคุณเอาไว้ คุณจับโกหกได้ว่าเขาโกหกคุณในบางเคส คุณรู้สึกว่าเขามีพิรุธกับคุณหรือว่าโกหกคุณ ไม่ว่าคุณรู้ทันเขา การโกหกในครั้งนั้น การทำร้ายจิตใจ มันทำให้คุณเลือกที่จะ move on มันทำให้คุณเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองแล้วรู้สึกว่าควรพอแล้วกับคนคนนี้ มา เดี๋ยวเรามาดูในเดือนมีนาคมนี้กันค่ะ มีนาคมนี้ความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณจะเป็นอย่างไรนะ เอาจริงๆในความสัมพันธ์ของคุณมันก็ควรที่จะเหนื่อยได้แล้วว่าชาวราศีพิจิก เอาจริงๆแล้วความอดทนของคุณมันก็ควรที่จะหมดได้แล้วแหละ แต่สำหรับบางท่านนะคะ มันยังมีในเรื่องของทรัพย์สินที่มีร่วมกัน ยังมีในเรื่องของการเงิน ครอบครัว การงาน ธุรกิจ ที่มันยังทำให้คุณเดินออกมาไม่ได้ในเวลานี้ สำหรับบางท่านที่คุณเดินออกมาได้แล้วเมย์ดีใจด้วยค่ะ เพราะว่าความสุขกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ แต่สำหรับบางเคสที่คุณรู้สึกว่าความรู้สึกเนี่ยมันพังละ แต่สิ่งที่ทำให้คุณกับเขาจะต้องอยู่ด้วยกันก็คือหน้าที่ความรับผิดชอบและสิ่งที่สำคัญ คล้ายๆประมาณว่าต้องอดทนอยู่ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องที่สำคัญแล้วก็เรื่องที่จำเป็น บางท่านมันมีในเรื่องของบุตรด้วยนะ มีในเรื่องของลูก มีในเรื่องของบุตรนะคะ และในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณก็จะยังต้องเจอกับคำโกหก รวมถึงคำแก้ตัวต่างๆที่จะมาจากคนคนนี้เหมือนเดิม ถ้าเขาทำผิดกับคุณ ไม่ว่าคุณอาจจะได้คำว่าขอโทษแหละ คุณก็อาจจะได้เหตุผลแบบมากมายตามมาเลย แต่คุณก็แยกแยะออกได้ว่าอะไรมันคือความจริงและอะไรมันคือคำโกหก คือถ้าเกิดว่าคุณ move on แล้วอะเมย์ดีใจด้วย เพราะว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คุณจะต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าการเดินออกมาจากคนคนนี้ เขาทำให้คุณรู้สึกแย่ จริงๆแล้วตัวคุณเลือกที่จะ move on คุณไม่ได้เสียอะไรเลยนะ คุณไม่ได้เสียอะไรเลย แต่คนที่เสียนั่นก็คือเขา เขาเสียคนที่รักเขามากๆ เขาเสียคนที่เข้าใจเขามากๆ แต่คุณน่ะกลับได้โอกาสที่จะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ รวมถึงคนใหม่ๆที่เขาจะรักคุณมากกว่านี้ ตามหน้าไพ่ของเมย์อะ ถ้ามันมีในเรื่องของรักสามเศร้าหรือว่าการทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์อะค่ะ การที่คุณเดินออกมาจากความรักครั้งนี้มันดูคุ้มค่าสำหรับคุณมากๆ แล้วมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรด้วยที่คุณจะต้องอดทนต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่ามันเป็นในเรื่องของความจำเป็น อย่างเช่นทรัพย์สินเงินทอง รวมถึง สิ่งที่จำเป็นอย่างเช่นบุตร โอเค อันเนี้ยเมย์เข้าใจว่าแบบ การที่เราจะเดินออกมามันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง สุดท้ายการตัดสินใจก็จะเป็นของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าฉันยังจะต้องอดทนต่อไปเพื่อลูก เพื่อทรัพย์สิน เพื่อธุรกิจ เพื่อผลประโยชน์ของฉัน แต่ถ้าถามว่าในเดือนมีนาคมนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าคุณจะรู้สึกเหนื่อย ไม่ว่าคุณจะรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่เขาทำไว้ให้กับคุณ รวมถึงความรู้สึกที่มันหนักอึ้งเนาะ คุณอาจจะต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎ เอ้ย คุณอาจจะต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างค่ะสำหรับชาวราศีพิจิก หรือถ้าเกิดว่าให้เมย์แนะนำเลยก็คือช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงปิดเทอมของเด็กๆนะคะ คุณอาจจะพาลูกของคุณไปท่องเที่ยวหรือว่าไปมีเวลาร่วมกัน อยู่กับคนที่คุณรักแล้วเขาก็รักคุณจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณยังจะต้องอดทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ move on ได้แล้วเมย์ก็ดีใจด้วยนะคะ ขอดูไพ่คำแนะนำหน่อย ให้ไพ่แนะนำดีกว่าเนาะในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ อืม คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ move on แล้วอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะได้เจอกับเนื้อคู่นะ คุณจะได้เจอกับเนื้อคู่ของคุณ คุณจะได้เจอกับคนที่เขาเกิดมาเพื่อคุณจริงๆอะ คุณจะได้เจอกับคนที่แบบเขาพร้อมจะรักคุณมากกว่านี้อะ อย่างกับที่เมย์บอกกับคุณไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วอะค่ะว่า การที่คุณ move on คุณไม่ได้เสียอะไรเลย แต่คนที่เสียก็คือเขา เอาจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเอาความรักที่คุณมีหนึ่งร้อยไปแลกกับคนที่ให้คุณแค่สิบอะ คุณไม่จำเป็นต้องเอาความรักที่คุณมีหนึ่งร้อยเต็มไปแลกกับคนที่เขาพร้อมจะให้คุณแค่สิบอะ ชาวราศีพิจิก คุณยังมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่เขา มีความรักให้คุณหนึ่งร้อยแล้วคุณมีให้เขาหนึ่งร้อยแล้วเอามาบวกกันมันได้สองร้อยอะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีหนึ่งร้อยเขามีให้คุณแค่สิบอะ คุณขาดทุนตั้งเก้าสิบเลยนะ ชาวราศีพิจิก ไพ่แนะนำให้คุณรักตัวเองก่อนค่ะ ตอนนี้คุณต้อง ตอนนี้คุณจะต้องรักตัวเองเป็นอันดับแรกเลยค่ะ คนที่คุณจะต้องรักตัวเองให้มากๆอะค่ะ นั่นก็คือตัวคุณ คนที่คุณจะต้องรักให้มากๆเลยอะค่ะ นั่นก็คือตัวคุณ เมย์ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมความสัมพันธ์นี้มันถึงได้ตัดกันยากมากๆ ถึงต่อให้คุณแบบอยากออกจากเขามากแค่ไหน อยากที่จะ move on จากเขามากแค่ไหน แต่มันดูยากมากๆเลยนะ เพราะว่าคุณกับเขาอะค่ะ คือคู่จากอดีตชาติ ถ้าให้เรียกว่าคู่กรรมอะก็สามารถที่จะเรียกได้นะสำหรับในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ รู้ไว้เลยนะคะ ชาวราศีพิจิกว่าคุณอะคู่ควรกับความรักเสมอ อย่างน้อยๆอะคุณคู่ควรกับความรักที่ดีต่อตัวเอง คุณมีความรักให้เขาตั้งหนึ่งร้อยคุณมีความรักที่แท้จริงให้กับเขาอะ แล้ว คนอื่นๆที่เขามีเท่าคุณอะเมย์ว่ามันมีนะบนโลกใบนี้ คุณอาจจะได้เจอกับคนข้างนอกที่เขารู้สึกรักคุณมากกว่านี้แล้วก็อยากดูแลคุณมากกว่านี้อะ เออเมย์รู้สึกว่าความรักครั้งใหม่ของคุณมันดีมากเลยนะ คุณอาจจะได้รู้สึกมีความรักอีกครั้งหนึ่งสำหรับเคสที่คุณ move on แล้วอะค่ะ คุณอาจจะได้เจอกับคนใหม่ๆที่เขาพร้อมจะรักคุณแล้วก็พร้อมที่จะดูแลคุณมากกว่านี้อะพร้อมที่จะให้ความรักกับคุณมากกว่านี้อะเอาจริงๆแล้วความซื่อสัตย์มันมีราคาแพงมากนะชาวราศีพิจิก และคุณไม่สามารถที่จะหามันได้จากคนที่มีราคาถูกอะ และความซื่อสัตย์ของคุณมันมีค่ามากๆเลยค่ะ มันมีค่ามากพอที่จะแบบได้เจอกับคนที่ดีกว่านี้อะ ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจอะนะถึงขั้นแบบ นอกใจหรือว่าทำให้คุณเสียใจมากๆแต่ว่าจากหน้าไพ่เมย์ก็คือแบบใช่ พลังงานก็คือแบบ เสียใจมาก เอ่อ คุณรู้ไหมว่าคุณน่ะมีความสำคัญมากๆเลยค่ะ สำหรับตัวเอง และนอกเหนือจากนั้นเลยคือ คุณสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย เมย์ว่าคุณมี ศักยภาพมากพอที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ เมย์ว่าคุณมีความพิเศษในตัวเองมากพอที่คุณจะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้เหมือนกัน จริงๆแล้ว เมย์ว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองนะแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในจุดที่มันดีกว่านี้ได้มากๆขอเพียงแค่คุณมีความมั่นใจว่า คุณดีพอสำหรับความรักอะ วันหนึ่งคุณอาจจะได้ให้คำแนะนำในเรื่องของความรักกับคนอื่นก็ได้นะเมื่อคุณผ่านความรักที่มันแย่ๆมาแล้วอะค่ะ วันหนึ่งที่คุณได้เจอกับความรักที่ดีอะคุณอาจจะช่วยเหลือคนที่เขากำลังรู้สึกแย่ในเรื่องราวของความรักแบบคุณก็ได้นะคุณอาจจะได้เจอกับความรักที่ดีแบบดีมากๆดีแบบมากเวอร์จนคุณสามารถที่จะมองออกว่าความสัมพันธ์นี้คุณจะต้องแนะนำเขายังไง คุณจะช่วยเหลือเขาได้ยังไงเมย์ว่าวันใดวันหนึ่งคุณจะสามารถให้คำแนะนำที่ดีกับคนรอบข้างตัวคุณกับเพื่อนของคุณได้นะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของเขาคนนั้น แล้วก็รวมถึงคนใหม่ๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณด้วยนะคะ ราศีมีนค่ะ ราศีธนู ราศีเมษ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ แล้วก็ราศีตุลนะคะ สุดท้ายอ่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนอ่ะ เมย์เป็นกำลังใจให้เสมอ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือก แล้วก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของคุณมันคือการตัดสินใจที่ดีที่สุด และการตัดสินใจของคุณก็มีเหตุผลที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนเมย์เป็นกำลังใจให้ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ